สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหยกน้อย Talk ครับผม วันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยขอ ฝากร้านหยกน้อยจิวเวลรี่ไว้ด้วยนะครับ ตามรายละเอียดด้านต้น ข้างต้นนี้นะครับ โอเค วันนี้เรียกว่า จี้ช้างนำโชคนะครับ เวลาช้างไปไหนเนี่ยเข้าป่าอะไรเงี้ยก็จะปลอดภัยเนาะแคล้วคลาด นะครับ โชคดี หาเจอ แหล่งน้ำ แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ หาไม่เจอเขาก็เข้าไปหาที่บ้านคน นะครับ ทีนี้ช้างนำโชคของเราเนี่ยผมเอาสีตามหยกแท้พม่า 100% ทั่วไปนะครับ ให้ดูเราก็จะมีสีเขียวเข้ม นะครับ แล้วก็เขียวอ่อน แล้วก็ หยกแดงนะครับหยกน้ำผึ้งแล้วก็หยกขาว นี้ผมเอา หยก ขาวดีกว่าให้ดูชัดๆเพราะตัวใหญ่หน่อย โอเคครับ ก็จะเห็นว่า นี่ด้านหน้าช้างนะครับ นี่ด้านบนก็จะมีห่วงสำหรับห้อย ห่วงสำหรับห้อยนะครับ แล้วก็ ด้านข้าง หาง นะครับนี่ก็ข้างฝั่งนี้ โอเค ก็เวลาใช้งาน ก็ง่ายๆครับ เอาไปใส่กับสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือก็ได้ นะครับสร้อยข้อมือก็จะ อาจจะตุ้งติ้งอย่างเงี้ยครับ ผู้หญิงน่าจะชอบ โอเค ความเชื่อว่ากันว่าเมื่อใส่แล้วก็จะช่วยทำให้การค้าขายหาเงินหาทอง คล่องตัวนะครับ หันไปทางไหนไปติดต่อเจรจาที่ไหนค้าขายที่ใดก็จะได้ผลสำเร็จที่ดีกว่าเดิม อย่างแน่นอนนะครับ ก็พ่อค้าแม่ขายก็สามารถเอาใส่ไว้ใน กระเป๋าเก็บเงินหรือไม่ก็กระป๋องเงิน หรือ ทำงานสำนักงานก็วางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ ขอแนะนำว่าช้างนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้พุทธคุณ ให้มันได้รับสำลิดผลจริงอย่างรวดเร็วควรจะ นำไปใช้2เชือกหรือ2ตัว นะครับ คู่กันตัวหนึ่งก็เป็นตัวใหญ่ แล้วแต่เลยครับว่าชอบสีอะไร แล้วอีกหนึ่งก็เป็นตัวเล็ก ไปคู่กันจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเน้น เกี่ยวกับอยากให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองรักใคร่ปองดองกันดี ผมแนะนำว่าก็ต้องเอาไปเป็นชุดเลย อาจจะต้องมี นี้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เป็นแม่อาจจะเปลี่ยนให้อ้วนท้วนสมบูรณ์อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆเป็นลูกสัก 2-3 ตัว อยู่ด้วยกัน โอเค ก็จะช่วยกันทำมาหากิน นะครับ ตามนี้ โอเค ส่วนราคาค่าตัวก็ติดตามได้ที่ร้านเพจหยกน้อยจิวเวลรี่นะครับ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชม รับฟังกันจนจบนะครับ ขอฝากร้านเพจ น้อย เพจหยกน้อยจิวเวลรี่ไว้ด้วยนะครับ คิดถึงหยกพม่าแท้ 100% คิดถึงร้านหยกน้อยจิวเวลรี่นะครับ ขอบคุณนะครับ